ขอกล่าวสวัสดีครับพี่น้องทุกคนเจอกับสาวบ้านป่าพากิน วันนี้สัญญาพามากินนะคะ ไอ หอย ผัดหอยลายค่ะ เมนูผัดหอยลายเจ้าวันนี้ค่ะ อันนี้ก็ดักแด้ค่ะพี่น้องค่ะเมนูผัดหอยลาย มาเด้อ ถ้าอยากกินมาก ไว้ใส่เปลือก โอ้ย ร้อนเนาะ ร้อน หอยลายน้ำจืด ใส่กะเพรา ตัวก็อ้วนอยู่นะ อ้วนอยู่ อากาศร้อนมากครับพี่น้องค่ะ ร้อนจริงๆ ร้อนจนแสบตาพี่น้องค่ะ เครื่องสำอางมันเข้าตา ครีมกันแดดเข้าตาเนี่ย อร่อย ใส่เครื่องแกงคั่วนะ ใส่กะเพรา ดักได้ ทั้งวันเลย กินข้าวเช้ารอบเดียว แบบไม่ได้กินข้าวอีกเลย หมูกรอบแม่ของเด็ก ไม่มาอีก นัดลูกไว้ ใจมี อะไรติดขัดฟัง อร่อย มีแฟนเพจบอกว่า ทำไมคุณแม่ไม่ทาลิปสีอื่นดูบ้าง เนี่ย คุณแม่มี ลิปสองสีที่ว่าแต่ก่อนมีเยอะมันหมดอะ ลิปสติก มีทุกสีเลยอะ นี่ ถามว่ามันไม่อิ่มหรอก ไม่อิ่มหรอกครับพี่น้องคะ เพราะว่ามันมีรสชาตินะ มันรสชาติที่อร่อยอ่ะ ส่วนมาก อยู่ทะเล สัญญาไปขุดหา อะไรนะ หอยเสียบ มาดอง น้ำปลา เออ กินข้าวอร่อยมาก ลูกเล็กๆอ่ะ รสชาติมันเลิศ รสชาติเลิศมาก ถึงมันไม่ใหญ่ แต่ว่ารสชาติมันหอม มันอร่อยอ่ะ นะครับพี่น้องค่ะ ก็เหมือนหอยลายอ่ะ รสชาติมันเลิศ ตัวไม่ใหญ่ แต่หอม อร่อย ดูจิ มัน ยิ่งกินยิ่งมัน เพราะว่าอะไรล่ะ แกงคั่ว ซอนญ่าใส่กะทิด้วยนะ ใส่กะทิด้วยนะ แบบคนใต้ แกง รสชาติแบบนัวมาก เลิศ โอเคจ้าพี่น้องขา เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปซอนญ่าขอลาก่อนนะคะพี่น้องขา ฝากกดไลค์กดแชร์ซอนญ่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย